นมัสการค่ะ
เนี่ย เป็นยังไงสุดใหม่ไฟกระพริบหรอ
สุดใหม่ไฟกระพริบห้าศูนย์เข้าตรงๆบ่ปูห้าศูนย์ศูนย์ห้าตรงบ่หรือเป็นตัวกลับ
ตรงทั้งหมดเนาะทั้งสองหางตัวหาสองกระตรงเปี้ย
ชุดใหม่ไฟกระพริบอยู่ใส่ละพอยห้าเขียนไว้ใส่
เข้าบนเข้าล่างตัว
แมนแมนแมน
บ่ปูเอา ปูแม่นก็แล้วกัน
เข้าทั้งบนทั้งล่างปูมา
หวยหวยลาวก็หวยลาวก็ไม่เคยหลุดนะ
ครับ
พ่อแฮะวะโทรไปว่า น้องเสือว่าพ่อแฮะห้าบ่ได้เอาอะไร จะโจแฮะ ยายโจโทรมาเข้าไปสามงวดแล้วอยู่นั่น
บ่ได้ซื้อต่อปู มื้อนี้โอ้งวดนี้ งวดนี้บ่ได้อันซื้อบ่หมดเงินจักบาทแม่จ้ะ
มันบ่
โอ้นี่ไม่ ไม่ได้เงินแม่ออกแล้วไม่แต่เงินเข้านี่
เอ้ย
<laughs> ปูได้หลายปานใดปู
บอก โอ้เดี๋ยวหลายเติบอยู่ก็บอกตัวว่าแบบ อันนี้ไว้มันค้ำมือละแม่นก็ย่อยอยู่
ได้ทั้งบนทั้งล่าง
อืม
ทั้งบนทั้งล่างแต่ห้าสองที่เขาจ่ายไม่เต็ม
อืม
ห้าจอห้าสองครึ่งเดียวเองแต่ห้าศูนย์เต็มเต็มเลยล่ะ
เอ้ยปู ปูสิให้ต่องวดหรือสิให้อันตำลาวก่อนปู
เอาตัวไหนก่อนก็ได้เอาหวดก็ได้เอาตำราก่อนก็ได้
เอา เอาลาวก่อนไปหยังล่ะปูหรือจังใด
เอารัฐบาลไทยก่อนลาวมื้ออื่นพุ่นน่ะ
แล้วแล้วแต่ใจ แล้วแต่ใจเอารัฐบาลไทยเราไปโซ่ก่อน
มื้ออื่นค่อยเอาลาว
เอารัฐบาลไทยเนาะปูเนาะซั่นน่ะ
รัฐบาลไทยบ่ทันไปให้ผู้ใดจะพ้นเด้อ
จ้า
ปล่อยแต่เราไปส่ง ยายโจนั่นเจโจนั่น
ครับ
เอา
ดีตัวปล่อยปล่อยไปเข้า สองหัวเห็นเงินเข้าบัญชี รู้เขาท่าตัวนี่วะ
โอ้
โอ้
หลักใดปู
เอาหลัก
หลักแสน
พันตลา บ่ทันหูใจวะ
หลักแสนบ่ปู
บ่บ่
บ่ฮอดบ่เกือบถึง
รักไม่น้อยนะก็ได้ใส่มันเถอะแม่
<laughs> ค่ะ
ครับ
เอางวดนี้
แต่ว่าเขียนไว้บ่ได้บ่
ต่องวดรัฐบาลไทย
ปูหมากหมากเมายั่งอยู่บ่ปู
มวยเนี่ย
โอ้หมากมวย
เอาไว้นี่มันบ่ทันเปิดให้มันส่งบ่ทันได้นี่เก็บไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
เขาบ่ทันเปิดทางอันนี้นะ
โอ้ทางไปรษณีย์บ้านเปิด
อ่าไปสองเทื่อแล้วโยมลูกสาวเขาผู้ช่วยเขาไปสองเทื่อแล้วมันส่งบ่ได้
ครับ ครับผม เอามือนี้รัฐบาลไทยต่องวด
ถ้าจะกินก็เก็บไว้เรียบร้อยแล้วเก็บไว้เรียบร้อยหมดแล้ว
ปูรัฐบาล รัฐบาลไทยปูต่องวดนี่พระน้อยเขียนไว้อยู่นี่ปูมันมี ศูนย์หกศูนย์ห้าห้าศูนย์หก
อืมนี่
แต่
นี่
บ่
สองสองเด้อศูนย์ห้าศูนย์ห้าสองกับศูนย์หนึ่งเด้ โค้งสุดท้ายพอไปเบิ่งโค้งสุดท้ายบ่อันเบิ่งโค้ง
โค้งสุดท้ายอยู่เหลี่ยมใดบุบาทนี่
โค้งสุดท้ายแล้วมันเข่าสองหาตรงตรงศูนย์หา
โค้งสุดท้ายแม่รัดเขียนไว้ใส่
สุดท้ายมือเบอร์สิออกอ่ะ
ครับโค้งสุดท้ายเดี๋ยวบางก่อน เออ
อ่าเอาลาวก่อน
นี่บ่
ลาวไปเลยวันจันทร์มื้ออื่นนี่วันที่สี่นี่
เอาเอารัฐบาลไทยว่าสั้นปู
รัฐบาลไทยหรือเอาลาวนี่
รัฐบาลไทยมือเอื้อนเขาเสียวเล่าว่าสั้น
รัฐบาลไทยต่องวด
อ่ารัฐบาลไทยให้ ให้เลข สามส่วนไปครบเลยเด้อ ค่อยใกล้ๆค่อยตัดให้แค่สองชุดนะเพราะ
รัฐบาลไทยต่องวดปู่เสือแม่นมากได้ เกือบแสนเนาะปูเนาะ
อ่าเต็มๆเลยแหละวันนี้
ได้เกือบแสน
อ่า
ไทยปู่เสือ
รูด
ปู่เสือวันที่สิบหกเนาะปู
ที่สิบหก
ปคหกแปดครับผม
สิงหา
เอาสิงหาตัวนี้ <laughs> สอคอสันดอก เอาเติมได้เลย
สิงหาคมสิงหาคม
ครับผม
เอาสามเอา เลข สามตัวไปก่อนยังพอ
ครับสามตัว
เก้าเจ็ดห้า
พี่น้องฟังดีๆเด้อ
เก้าเจ็ดห้า
เก้าเจ็ดห้าตัวหนังสือพอยห้านี่ละนี่คือลายมือตัวจริงนะครับ
แปดเจ็ดห้า
แปดเจ็ดห้าบ่ปู
อ่า หกร้อยแปดกับเก้า
แปด เจ็ด ห้าครับ
เก้าเจ็ดศูนย์
เก้า เจ็ด ศูนย์
แปดหกศูนย์ เลขบนนี้
แปด หกศูนย์
เลขบนนี้ตัวเข้าดอกยังพอ
ครับผม
สอง สี่แปดสองแปดสี่
สองแปดสี่ครับ
อันนี้หกหางนี่ยังพอ
หนึ่งสองสามสี่ห้า ผมก็ได้หาหางปูสามตัว
แปดสามศูนย์
แปดสามศูนย์
อ่า
แปด สามศูนย์เอาพี่น้องเลือกเอาก็แล้วกัน
เก้าสามศูนย์อีกคนนึง
หกเจ็ดปู
เอาไปเลยเก้าสามศูนย์เดี๋ยวเวลานั้นโค้งสุดท้ายจะตัดหายแค่สองคู่เท่านั้นแหละ
เก้าสามศูนย์
ตัดเอาหางมันแบบนี้ยังพอ
ตัดหาง เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์หกศูนย์ แปดสี่สามศูนย์บ่ปู
อ่า อะไร จับไว้กับของไม่อยู่ นี่ครู
เจ็ดห้า
ล่างนี่มัน
เจ็ดห้า เจ็ดศูนย์ หกศูนย์ แปดสี่
ศูนย์กับสิมาบนหัวนี่ล่างมันคือมานี่เด้อล่าง
แปดสี่ สามศูนย์ เอามีอยู่หนึ่งสอง สามสี่ห้าสองตัวมี ห้าหางเนาะปูเนาะ
เอาเอาห้าห้าสี่กับหกสี่เป็นหกหาง
ห้าสี่กับหกสี่
ห้าสี่กับหก
บนล่างเลย
หนึ่ง
สี่เป็น
พอ
สองเป็นเจ็ดดิปู
เจ็ดเป็น
บนล่างเด้อ
ครับพี่น้อง เอฟ ซี บนล่างเด้อนะครับ ห้าสี่
เขียน
ห้าสี่
แต่บ่ท่านอันนี้ฟันธงให้หรอก
หก สี่
ของสุดท้ายก็คืออันนี้ให้
บ่ท่านฟันท่งไห้มันบ่ปู
อ่า
อันนี้คือรัฐบาลไทยต่องวด
นี่คือรัฐบาลไทย
ปู่เสือ
ปู่เสือนะครับ อาจจะหลายตัวเนี่ยแต่ว่าก็แม่น
แต่ยำเยี่ยมไปมันสิเด่นมันสิเด่นแห้งอยู่สองคู่ สามตัวเลย
ตัวใดปูตัววงกลม
ติดหา
ติดห้า
เลขท้ายมันติดหา
ติดหาก็มีแต่
ห้าเจ็ด
มีแต่เจ็ด
ห้าเจ็ดครับ
ห้าสี่
เนื้อหาซีนั่นแหละ
เจ็ดห้ากับห้าสี่
เจ็ดห้าห้าเจ็ดนี่แหละ
เอา
เราเดาไว้ก่อนซับนั่นแหละก่อน
สำนี่สะก่อนเนาะปู
งวดที่ผ่านมาเข้าบนล่างนะคะคุณผู้ชมสำหรับแนวทางปูเสือ
เกือบ เกือบ เกือบเกือบแตกสามตัว
ค่ะ
ครับผม เอาปูขอบคุณปูหลายๆครับปูครับ
อันนั้นก็ เขาบอกบอกเหลือจะคิดเราเดี๋ยวส่งไปให้เราเดี๋ยวพอ
ครับครับบ่เป็นหยังดอกปู
เก็บไว้เรียบร้อยเงินก็ให้เข้าไปแล้วเรียบร้อยผู้ส่งผู้ส่งร้อนได้
แต่ว่าก็กิน กินดีๆอยู่ตัวละปู
โอ้สุดหนึ่งว่ามแห้งสุดหนึ่งมันหลอนแห้งวะ
ครับผม เอาถ่ายคลิปแล้วปู
อ้าวเบิ่งก็กดไลค์กดแชร์ให้โยมพ่อโยมแม่เด้อ เอฟ ซีทุกคนล่ะ เบิ่งของผู้เสือก็สิฮู้ตัว
ปูเสือ
ครับ
ต้องไม่ขาดทุน
เพิ่น
ครับผม
ไฟไฟกับพริบเดี๋ยวเดี๋ยวสิฟันช่องให้ เข้าข้อใกล้ๆพุ่นแหละ
ครับผม
อันอันชุดใหญ่ไฟกระพริบน่ะบ่ปู
นี่เนี่ยสุดใจไฟกับพริบยังเป็น
ชุดนี้บ่
นี่แหละชุดใหญ่
ฟันช่องให้
ชุดใหญ่ไฟกระพริบ เนาะ
เขาเขาตรงตรง
อ่า
โอ้ปูเสือนี่ก็บ่ธรรมดาเนาะ
บ่มีกลับ
อืม
ก็ยัง เป็นแชมป์อยู่คือเก่า
ถ้าจะกลับเขามานอนในกุฏิง่ายนี่ที่หางวดมากนี่พระท่าน ไปจกกระเป๋าเด้อ
ครับ เอฟ ซี เรามีอยู่แล้ว เอฟ ซี ปูนะครับเอากราบขอบคุณปูหลายๆครับปูครับ
อ่าสาธุเรารวยเด้อจงพอจงแม่
สาธุสาธุกราบนมัสการปู
สาธุค่ะ